สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณากรณีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ขอปรับปรุงสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงิน ไปรับชมกันค่ะ วันอังคารที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวรัตน์เกล้า ชวลิต เป็นกรรมการและเลขานุการ และมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ เพื่อพิจารณาการปรับปรุงสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงินของรัฐวิสาหกิจ โดยที่ประชุมมีมติสรุปได้ ดังนี้ หนึ่ง กรณีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขอความเห็นชอบปรับปรุงอัตราเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก ของคลินิกและโรงพยาบาลเอกชน จากเท่าที่จ่ายจริงครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และรวมกันปีละไม่เกิน สามพันหกร้อย บาท เป็นเท่าที่จ่ายจริง โดยไม่จำกัดอัตราการเบิกแต่ละครั้ง และรวมกันปีละไม่เกิน ห้าพัน บาท ที่ประชุมพิจารณาแล้วเห็นว่าการปรับอัตราเงินช่วยเหลือดังกล่าว ไม่ส่งผลกระทบต่อภาระงบประมาณของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับอัตราการปรับเพิ่ม จึงให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดทำข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของอัตราการเพิ่มดังกล่าว และนำเสนอคณะอนุกรรมการในครั้งต่อไป สอง กรณีธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ขอปรับเพิ่มค่าเบี้ยเสี่ยงภัยให้แก่พนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้จากคนละ สามพัน บาทต่อเดือน เป็นคนละ สี่พัน บาทต่อเดือน โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ประชุมพิจารณาข้อมูลตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเห็นว่า การจ่ายค่าเบี้ยเสี่ยงภัยไม่ส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย แต่เนื่องจากธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้มีการจ่ายค่าเบี้ยเสี่ยงภัย โดยไม่ผ่านกระบวนการตามกฎหมายกำหนด จึงไม่อยู่ในอำนาจการพิจารณาของคณะกรรมการแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการแก้ไขและเยียวยาที่เกิดขึ้น และให้เกิดการบริหารงานบุคคลดำเนินการต่อไปได้ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สามารถเสนอเรื่องดังกล่าวต่อกระทรวงเจ้าสังกัด เพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและแรงงานสัมพันธ์ ได้ที่เว็บไซต์แรงงานสัมพันธ์ Facebook แรงงานสัมพันธ์ และช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ